คุณผู้ชมคะจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ในวันนี้จากรายงานของสบคก็คือ 4,662 คนลดลงจากเมื่อวานนี้นะคะแต่ก็ถือว่าปริมาณไม่ได้ลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลขณะนี้สูงกว่า 70,000 คนค่ะและคลัสเตอร์ของการพบการติดเชื้อก็ไม่ได้เฉพาะในแคมป์คนงานก่อสร้างเท่านั้น ในการแถลงข่าวของสบคก็ระบุว่าพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังนี่รวมถึงภาคครัวเรือนและพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะเป็นจุดกระจายเชื้อด้วยค่ะ
ไม่ใช่แค่วัคซีนที่ถือเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะใช้คลี่คลายสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 แต่เตียงผู้ป่วยที่ถือเป็นอุปกรณ์รองรับผู้ติดเชื้อ ตกอยู่ในภาวะหายากมาหลายสัปดาห์ ปรากฏภาพความพยายามคลี่คลายสถานการณ์นี้ กรุงเทพมหานครเร่งเพิ่มศักยภาพการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ที่มีจำนวนมากขึ้นในเขตกรุงเทพใช้วิธีเพิ่มเตียงรองรับผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการหรือแสดงอาการเล็กน้อย จัดตั้งฮอสพิเทลเพิ่มร่วมกับโรงพยาบาลเอกชนเพื่อสังเกตอาการและดูแลรักษาผู้ป่วยจำนวน 4,424 เตียง ความพยายามนี้คู่ขนานไปกับจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้นเมื่อสบคประกาศจำนวนผู้ติดเชื้อทะลุหลักพันต่อเนื่องมาหลายสัปดาห์ ล่าสุดเฉพาะในเขตกรุงเทพจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมเดินหน้าเข้าหาหลัก 100,000 คนมากขึ้นทุกที
ครับกรุงเทพมหานครวันนี้เพิ่มขึ้น 1,692 จะเรียกว่าเป็นนิวไฮของกรุงเทพมหานครด้วยก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ดูเหมือนตัวเลขก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ กรุงเทพเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าเส้นก็จะพุ่งทะแยงขึ้นแล้วครับนะครับ จากเดิมทรงๆขึ้นขึ้นลงๆนะตอนนี้ไม่กี่วันนี้ดูเหมือนจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ผมอยากให้เห็นกราฟตัวนี้จะได้เป็นแนวโน้มที่คนกรุงเทพมหานครจะได้ช่วยกันนะครับ
รายงานจากสบคระบุว่าผู้ป่วยคลัสเตอร์ใหญ่มีสัดส่วนเพียง 25% จากผู้ป่วยทั้งหมด อีก 75% กลับมาจากการติดเชื้อรายบุคคลในครอบครัว มาตรการที่ออกมาจัดการคลัสเตอร์ขนาดใหญ่จึงไม่สามารถคลี่คลายสถานการณ์ทั้งหมดได้ คลัสเตอร์ในกรุงเทพมหานครยังต้องเฝ้าระวังสูงสุด 96 แห่ง คลัสเตอร์เฝ้าระวังไม่พบผู้ป่วยใหม่ใน 14 วันอีกจำนวน 10 แห่ง และคลัสเตอร์ที่มีแนวโน้มควบคุมการระบาดได้ไม่พบผู้ป่วยรายใหม่ตั้งแต่ 28 วันขึ้นไป 26 แห่ง ผลการสำรวจพบว่าตลาดยังเป็นแหล่งติดเชื้อสูงสุด รายงานนี้มาจากการกำหนดเป้าหมายตรวจตลาด 87 แห่ง ตรวจแล้ว 32 แห่ง พบติดเชื้อ 6 แห่ง ข้อกังวลที่ปรากฏคือตลาดเป็นพื้นที่ใกล้ชิดกับประชาชนจำนวนมาก จึงขอความร่วมมือรักษามาตรการป้องกันและรักษาความสะอาด ความคิดเห็นของบุคลากรทางการแพทย์ที่ใช้ชื่อว่าชมรมแพทย์ชนบทเผยแพร่บทความเมื่อ2วันที่แล้วระบุถึงข้อจำกัดของทรัพยากรที่จำเป็น ทิ้งท้ายไว้คล้ายกันว่าการกำหนดมาตรการที่ไม่ครอบคลุมอาจไม่เกิดประโยชน์ในการควบคุมโรคภายใต้สภาวะที่การระบาดเกิดขึ้นในระดับชุมชนและครัวเรือน ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยแถลงจุดยืนเรื่องวัคซีนโควิด -19 พาดพิงถึงรัฐบาลและภาคประชาชน ระบุว่ารัฐบาลควรใช้ความพยายามอย่างสูงสุดในการจัดหาวัคซีนโควิด -19 ให้เพียงพอทั้งปริมาณและคุณภาพ ควรให้ความสำคัญกับความเสี่ยงที่เกิดการระบาดของเชื้อกลายพันธุ์ที่มีอัตราแพร่กระจายเร็วและทำให้ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของวัคซีนลดลง รวมถึงควรใช้ความพยายามอย่างสูงสุดและเร็วที่สุดนำเข้าวัคซีนทางเลือกทุกชนิดที่ได้รับการอนุมัติโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ปรับกฎระเบียบและระบบราชการที่ทำให้เกิดความล่าช้าสนับสนุนการวิจัยวัคซีนและผลิตวัคซีนภายในประเทศ นอกจากนั้นยังกล่าวถึงภาคประชาชนควรเข้ารับวัคซีนเร็วที่สุด ทั้งที่รัฐบาลจัดหามาให้และวัคซีนทางเลือกยังต้องให้ความสำคัญกับมาตรการป้องกันโรคงดเว้นกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มเว้นระยะห่างล้างมือสวมหน้ากากอนามัยอย่างเคร่งครัดแม้ได้รับวัคซีนครบแล้ว